นะครับนักศึกษานะฮะชั่วโมงนี้นะครับเดี๋ยว มันมีเครื่องมาซ่อมนะครับเป็นเครื่องออกกำลังกายของ โรงเรียน โรงเรียนโรงเรียนใน เด็กพิเศษอะนะครับอันนี้เขาให้มานะครับซ่อมว่า มันมีเสียมีสุดสองตัวนะครับนะ เครื่องสองตัวนะครับอันนี้ คือมาไอตัว <coughs> คือตัวแรกเมื่อกี้นะครับนะก็คืออาการ อ่ามันเครื่องไม่ทำงานนะครับเสียสวิตช์ไฟแล้ว ไฟมันเข้าแต่ไม่ทำงานนะครับอีกตัวนี้ก็คืออะไรอีกตัวนี้ก็คือนะฮะมันเหมือนฉี่หนูเข้าไปในบอร์ดนะครับบอร์ด control ทำให้นะฮะ บอร์ดเนี่ยนะครับมีฉี่หนูเข้าไปนะฮะ ก็คือทำให้บอร์ดมันเพี้ยนนะครับนะ มันติดบ้างไม่ติดบ้างเงี้ยนะฮะเรามาดูตัวแรกก่อนนะครับตัวแรกนี่ ตัวนี้นะครับตัวนี้ไม่เป็นไรนะครับตัวนี้ก็คืออาการเสียของมันอ่ะเรามาดูนะครับอาการเสียของมันอ่ะมีอะไรเป็นอะไรบ้างก็คือไอ้ limit switch มันไม่ดีนะครับมันไม่มันไม่ตัดนะครับ limit switch ไม่ตัด อ่าเรามาดูนะครับตัวนี้ อ่าเรามาดูตัวนี้นะครับนี่มอเตอร์นะครับจะเป็นมอเตอร์ มอเตอร์ ดี ซี เป็นมอเตอร์ ดี ซี นะครับตัวนี้นะฮะเป็น ดี ซี อ่า ร้อยแปดสิบโวลต์นะครับอันนี้คือสามารถนะฮะ ปรับความเร็วได้นะครับ นี่นะฮะ นะ นี่นะครับมอเตอร์นะครับ นิ่มมากเลยตัวนี้นะครับมอเตอร์ตัวนี้นะฮะนิ่มมากเลย อ่านี่นะครับอันนี้จะเป็นนะฮะตัววัดรอบ วัดรอบ นะครับวัดรอบเนี่ย อันนี้จะเป็นแผงวงจรนะครับ เป็นแผงวงจร นะ เป็นแผงวงจร เป็นแผงวงจรนะครับอันนี้นะฮะ ใช้ power MOSFET นะครับเป็นตัวนะฮะนะ เป็นตัวขับมอเตอร์นะครับนะขับแบบ pulse width ใช้ pulse width บอสเป็นตัวขับมอเตอร์นี่จะเป็นแหล่งจ่ายไฟนะครับนี่เป็นบอร์ด control ตัวนี้ นะอ่าตัวนี้เรามาเปิดไฟนะครับเปิดสวิตช์ดูปุ๊บ อ่า สวิตช์เสร็จปุ๊บนะครับตอนนี้เครื่องเนี่ยนะครับดูที่หน้าปัดเนี่ยเครื่องยังไม่ทำงานหรอก อ่าเพราะเครื่องออกกำลังกายพวกนี้จะต้องมีระบบป้องกันหรือระบบ safety ระบบ safety ของมันก็คือนะครับนะ มันก็เหมือนตัวนี้นะครับมาดูหน้าปัดนะครับนะแผงหน้าปัดเนี่ยไฟมันเข้าอย่างนี้นะครับทีแรกมาอาการเป็นอย่างนี้แต่เวลากดปุ่มอะไรมันไม่ทำงานหรอกนะครับนะ limit switch ตัวนี้ก็คือนะมันล้านะ limit switch ล้าและอีกอย่างหนึ่งนะฮะช่องตัวนี้นะครับเนี่ยมันใช้งานไปนานๆเนี่ยช่องมันนะฮะช่องมันคล้ายๆว่านี่จะเป็นเหมือนกุญแจนะครับนะเป็นกุญแจ เอาแจเสียบเข้าไปที่นี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะช่องนี้มัน มันมันบานครูก็ใช้นะฮะช่องมันบานปุ๊บมันก็ไปแตะ limit switch บ้างไปแตะบ้าง อ่าครูก็ใช้พัดเทปเนี่ยนะ ปิดไว้ที่ช่องนี้ให้มันละกำชับขึ้น อ่าทีนี้กดไปจะไม่ทำงานเนี่ย นะมีแต่เสียงได้ไม่ทำงานแล้วครับนะต้องกดแล้วฮะต้องมีนะสวิตช์คีย์นี่ อ่านะกดไปปุ๊บเนี่ยทำงานแล้วนะครับเห็นไหมฮะ อ่าทีแรกเริ่มแรกเดิมทีก็คือแล้วตัวนี้น่ะ อ่า มันหลวมนะครับใส่ไปเนี่ยมันคนเคนคนเคนหลวมเลย นะครับเนี่ยทำงานแล้วเนี่ย นะตอนนี้นะนี่ส่วนโปรแกรมต่างๆนะฮะในโปรแกรมการทำงานของมันเนี่ยนะครับนะครูจะไปอธิบายนะครับนี่นะฮะนะโปรแกรมเนี่ยจะเป็นโปรแกรมหนึ่งโปรแกรมสองเนี่ย อ่าไปคุมแบบ manual เนี่ยโปรแกรมหนึ่งโปรแกรมสองเนี่ย ทางขึ้นเนินอะไรอย่างเงี้ย นะครับอันนี้จะเป็นปรับ speed ปรับความเร็ว นะ selector นะก็คือนี้นะมันพร้อมที่จะทำงานอยู่แล้วนะครับตอนนี้นะเราปรับไว้ manual กันแล้วกัน ปรับไว้ manual ตอนนี้นะฮะนะถ้าให้มันทำงานเนี่ยนะครับนะเราก็สั่งตัวนี้นะครับอ่าให้มันสตาร์ทเนี่ยปรับ manual ปุ๊บอ่าก็รอปุ๊บ อ่ามันจะเป็นปรับแล้วปรับความเร็วนะครับนะมอเตอร์เริ่มแล้วฮะมอเตอร์เริ่มแล้วฮะหมุนแล้วนะครับทำงานแล้วนะครับตอนนี้ นะนะทำงานแล้วนะครับ อ่านะครับ มอเตอร์เริ่มทำงานแล้วนะนะฮะตัวนี้นะเรามาดูนะครับมอเตอร์เริ่มทำงานนี้ปรับไปแค่นี้นะครับ นะ มอเตอร์เริ่มทำงานแล้ว อ่านะฮะ อ่าเธอขึ้นไปปรับ speed หน่อยที่นะครับ อ่าเดี๋ยวจะปรับ speed นะครับ อ่าปรับ speed นะครับอ่าพอปรับ speed ปุ๊บ นะฮะ อาจจะมาปรับ speed หน่อยปรับ speed ปุ๊บนะฮะอ่าเรามาเร่ง speed เธอลงล่างก็ได้ไม่ต้องนั่นแหละนะฮะค่อยๆนะครับค่อยๆช้าๆนะครับ ปรับเร่ง speed นะครับ อ่าเนี่ยปรับ speed นะครับอ่า ปรับ speed เสร็จปุ๊บนะฮะอ่านี้ปรับ speed ค่อยๆปรับนะฮะอันนี้นะมอเตอร์นี้ก็จะนะมาหมุนนะครับ หมุนเริ่มหมุนหมุนนะช้าๆหน่อยเบาๆหน่อยช้าๆหน่อยนะครับ อ่าเริ่มหมุนเริ่มหมุนแล้วนะครับ อ่าถ้า load มันมากหรือมันถ้า load มันมากหรืออะไรครับมันช็อตวงจรเนี่ยก็จะมีอะไรตัวนี้จะมีจะเป็นเหมือนฟิวส์นะครับนะฟิวส์ protect นะครับตัวนี้นะฮะ อ่าเขาจะตัดเองนะครับมันจะไม่เหมือนพวก อ่าถ้าเป็นถ้าเป็นฟิวส์ธรรมดาก็คือแล้วต้องเปลี่ยนฟิวส์ใช่ไหมครับตัวนี้ก็คือสามารถนะฮะมัน protect ได้นะฮะนี่ปรับนะฮะอ่าปรับความเร็วไปฟืด อ่ามอเตอร์มันนิ่มมากเลยนะครับตัวนี้นะฮะ อ่าปรับช้า ค่อยๆปรับช้านะครับ อ่า ช้าอีก ช้าอีกอ่าเธอขึ้นไป ปรับช้าเอาเบาๆเบาๆมึงปรับช้าก่อนสิเออ ปรับเร็วไปนะครับในกรณีนี้นะครับนะ นะคือเป็นเด็กพิเศษคือละนะอ่าเด็กพิเศษในที่นี้ก็คือนะ คือพวกความนึกคิดก็คือมันจะช้ากว่าคนปกตินะครับตอนนี้นะเอาไปปรับเร็วอย่างนี้นะมันอันตรายนะครับนะเขาจะต้องมีเนี่ย นะคือต้องมีระบบป้องกันอย่างนี้นะครับอ่าสมมติว่าเนี่ยนะฮะ อ่าแล้วปรับความเร็วมอเตอร์ไปเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้นะฮะอ่าคือเกินนะใครไม่รู้เนี่ยมันจะเกินขีดจำกัดแล้วนะครับมันอาจจะละฮะเกิดอุบัติเหตุได้นะเราเพียงแค่ละฮะ นะปลดสวิตช์ออกใช่ไหมครับปลดสวิตช์ออกปุ๊บนะอ่า เดี๋ยวนะครับปุ๊บนะ อ่าถ้าปลดสวิตช์ออกปุ๊บนะครับอ่าปลดสวิตช์ออกปุ๊บหยุดเลยฮะมอเตอร์นี่นะครับนะ นะหยุดเลยนะครับอ่าส่วนมากตัวนี้นะครับเขาจะอะไรฮะนะเขาจะอะไรฮะไอ้ตัวกุญแจ key เนี่ยนะครับอ่าเรากดไปใหม่ปุ๊บก็จะฮะ ไอ้กุญแจตัวนี้เขาจะติดอะไรครับจะเหน็บไว้กับอะไรฮะเหน็บไว้กับเสื้อนะครับตัวนี้นะครับก็จะเหน็บไว้เสื้อเวลาแล้ววิ่งเร็วปุ๊บปุ๊บปุ๊บตัวนี้ฮะหลุดครับปุ๊บเนี่ยมันก็จะตัดอัตโนมัตินะ ตัดอัตโนมัตินะครับตัวนี้นะครับนะเขาจะเหน็บไปที่เสื้อหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเวลาวิ่งวิ่งปรับด้วยความเร็วเนี่ยนะครับ มันก็จะอะไรฮะ มันก็จะตัดเอง นะ อ่านี่นะครับ นะครับเนี่ยปุ๊บนะฮะ อ่าปุ๊บก็จะตัดนี่นะหยุดเองเลยมอเตอร์นะครับตอนนี้เรามาดูที่ว่านะที่มันเสียก็เพราะว่าอะไรฮะที่มันไม่ทำงานก็คือมาดู ข้างในมันนะครับ นะครับเรามาดูข้างในมันนะครับที่มันเสียนะครับเอาแกะออกมานะถอดปลั๊กถอดไอ้ถอดออกมาแล้วนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เรามาดูนะครับอ่านี่เรามาดูเห็นชัดๆเลยอันนี้จะเป็นบอร์ดแล้วครับอ่าบอร์ดควบคุมนะครับนะบอร์ดควบคุม อ่าบอร์ดควบคุมอ่าตัวนี้นะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเจ้าปัญหาตัวนี้ก็คือแล้วฮะ limit switch ตัวนี้นะครับเนี่ย อ่ารูแล้วตัวนี้น่ะมันนะฮะ มันกว้างแล้วก็ฮะมันไม่กระชับกับตัวนะฮะ มันไม่กระชับกับตัวนี้นะครับ เห็นไหมฮะเนี่ยมันกว้างแล้วมันนะ เราทำงานไปปุ๊บมันนะฮะตัดเองเลยเปาะเปาะเปาะเลยนะครับนะเพราะ limit switch ตัวนี้เนี่ย นะ limit switch เนี่ยนะฮะมันไม่แล้วฮะ มันไม่แตะอย่างนี้ใช่ไหมครับนะครูก็มาแล้วทีแรกตัว limit switch ตัวนี้มันล้าแล้วก็มาดัดให้มันอะไรครับ อ่าดัดให้มันตรงตัวนี้นะครับนะ ดัดให้มันตรงแล้วก็ใส่ตัวนี้เสริมเข้าไปนะครับเพื่อให้มันละฮะกำชับขึ้นนะครับอ่าใส่เข้าไปข้างใน อ่าเรามาดูนะครับตัวนี้นะครับ อ่าปึ๊บอ่ากดเข้าไปปึ๊บอ่าเนี่ยเห็นไหมครับอ่าค่อยๆนะเดี๋ยวซูมหน่อยนะฮะ อ่าเอาเอาออก นะอ่าเข้าไปเข้าไป
หารูไม่เจอ
นะออก อ่าใส่เข้าไปนะครับอ่าออก อ่าก็คือนี่นะฮะเราก็ เอาพัดเทปนะครับเอาเทปมาแล้วฮะ มาให้ไอ้มาแปะตรงนี้สองข้างให้มาแล้วกับชับขึ้น นะแล้วก็ดัดบิดสวิตช์ตัวนี้หน่อยนึงครับนะพอดีจะไปตัดกับวงจรนะครับไปตัดกับระบบมอเตอร์ทั้งหมดเลย อ่าเนี่ยสายจะไปตัดกับระบบมอเตอร์ทั้งหมดเลย นะฮะ อ่า ต่อไปนะครับตัวนี้นะ นี่นะครับเดี๋ยวก็คือเสร็จเครื่องนี้ก็เสร็จแล้วนะครับตัวนี้ อ่าตัวนี้ตัวเดียวนะครับนี่ก็ใช้ได้นะครับนะเดี๋ยวก็คงจะให้เขามาเอาไปใช้งานนะครับนะแล้วก็บอกวิธีการใช้เขา วิธีการใช้งานให้กับครูที่เอามาซ่อมนะครับอันนี้คือเขาบริจาคมาเนาะ ตัวนี้นะครับเราก็ซ่อมมาไว้ให้เป็นเป็นวิทยาทานเป็นบุญนะว่างั้นเถอะ ตัวนี้นะครับอ่า นี่อ่าเรากดปุ๊บอ่า อ่าเลยกดสวิตช์เลย อ่าสตาร์ทเลยนะครับอ่าดูนะครับแล้วค่อยๆปรับทีละตัวค่อยๆปรับนะครับ อ่าเดี๋ยวความเร็วมอเตอร์นะครับอ่านี่นะครับนะ เดี๋ยวเวลามันเลื่อนไปนะครับนะเด็กนะครับนะเวลามันเลื่อนเลื่อนไปอย่างนี้เนี่ย นะถ้าเราไม่ไอ มีระบบป้องกันหรือ มันระบบป้องกันมันไม่ดีก็จะทำให้แล้วเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายเอาเร่ง speed เลย เร่ง speed เลยนะครับ อ่านี่ก็คือนะฮะ อ่า เร่งสุดๆเลยนะครับนะเราจะดูที่ว่ามันระบบมันตัดไหมครับนะ อ่าอย่างนี้โอ้โหคนธรรมดาก็ไม่ไหวแล้วนะครับเนี่ยนะ อุบัติเหตุเลยนะครับเนี่ยนะขึ้นไปนั่งกันไม่ได้เลยนะครับนะ อ่าเร่ง speed ปุ๊บนะครับเนี่ย อ่า อย่างนี้ก็อันตรายถ้าคนไม่เป็นเลยฮะนะคนอ่าไม่มีครูควบคุมอยู่นะเด็กเขาไม่รู้เขาก็จะไปกดมั่วใช่ไหมครับ อ่ามันก็จะอันตรายได้อ่าตัวนี้นะ สำคัญที่สุดนะครับตัวนี้นะครับตัดปุ๊บนะครับ อ่าหยุดเลยนะฮะ นะ อ่านะครับเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับนะอีกตัวหนึ่ง นะไอตัวนี้นะครับนะตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็ อ่ามันใกล้เคียงกันนะครับนะแต่นี้เป็นบอร์ดนะครับนะ อ่าก็คือ มันพวกพวกฉี่หนูพวกอะไรเข้าไปในบอร์ดนะครับเดี๋ยวล้างนะครับล้างก็คงจะหายละ อ่าล้างก็คือมันมันมันจะเป็น error error หน่อยนะครับนะเพี้ยนๆหน่อย อ่าบอร์ดก็จะใกล้เคียงกันนะครับ นี่เดี๋ยวตัวนี้เราจะมาทำทีหลังนะครับจะมาดูทีหลังเนี่ย เดี๋ยวล้างบอร์ดล้างอะไรนะนี่ล้างไปบ้างแล้วนะครับนะทินเนอร์ล้างนะครับ อ่านะครับอ่าทีนี้นะครับนะนี่คือเจ้าเจ้าของเดียวกันนะครับนะโรงเรียนเดียวกัน นะเอานี้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ครูเอาไว้แค่นี้นะครับ อ่าขอบคุณครับ อ่านะครับตอนนี้นะครับอันนี้อ่าเราประกอบเครื่องแล้วนะครับนะ เราประกอบเครื่องแล้วนะครับ ตอนนี้นะเราก็ทำความสะอาดให้เขาหน่อยนะครับ ทำความสะอาด อ่าตัวนี้นะครับนะมอเตอร์นะครับทำความสะอาดใช้สเปรย์ฉีดนะครับ ฉีดพวกลูกรอกนะครับสเปรย์ใช้สเปรย์ฉีดลูกรอกหน่อยนึงนะครับ ก็คือจุดฉีดลูกรอกตรงนี้นะครับ ให้มันลื่นนะครับ ฉีดทั้งสี่ด้านเลยนะครับ ลูกรอกตรงนี้นะครับ ที่ลูกปืนลูกอะไรนี่นะฮะ หล่อลื่น นะครับ